ผูกโบจากริบบิ้นผ้านะคะ ใช้แค่นิ้วของเรานะคะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งสองนิ้วนะคะ ให้จับตัวริบบิ้นมาพันนิ้วชี้แบบนี้ค่ะ หนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ พอพันได้แบบนี้แล้วก็เอามาคล้องตรงนิ้วโป้งของเรานะคะ อยากได้โบเล็กก็ขยับนิ้วเข้ามาชิดๆกันนะคะ อยากได้โบใหญ่ก็ขยับนิ้วออกแบบนี้นะคะ ความกว้างของโบตรงนี้ก็อยู่ที่นิ้วของเรานะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากได้เล็กใหญ่ ก็กะเอาได้เลยค่ะ เราจะพันมาแบบนี้นะคะ กูจะเอาขนาดประมาณนี้ พันนิ้วโป้งมาค่ะ หนึ่งนะคะ แล้วก็ สอง อันนี้ใหญ่ไปปุ๊บปรับให้เล็กลงนิดนึง สองนะคะ พอได้สองแล้ว ริบบิ้นอยู่ข้างล่างนะคะ กะมาประมาณสองเท่าของตัวนี้ความยาวนะคะ นี่ประมาณนี้ จากนั้นค่ะก็ตัด ตัดชายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้ามมาช่องด้านใน ข้ามมาแบบนี้ ช่องด้านในนะคะ แล้วก็เอาปลายตรงนี้ค่ะ ม้วน เราจะสอดใส่ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ ให้เขามาโผล่ โผล่ด้านหน้าตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึง ใช้มือนะคะ บีบตรงนี้ แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปนะคะ ให้เขาอยู่จุดกึ่งกลางของตัวโบนะคะ ก็ดันเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วก็ปลดออกมาจากนิ้วเราค่ะ ตรงนี้ชายริบบิ้นแล้วก็ดึงลงมานะคะ เราก็จะได้สองฝั่ง ตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงขยับเขาออกแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ดึงออกมาแบบนี้ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ ชาย ชายด้านล่าง เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ ถ้าเราจะติดกล่องของขวัญเราก็จะเหลือชายยาวๆไว้แบบนี้นิดนึงนะคะ งานแบบนี้นะคะ เล็กใหญ่อยู่ที่ว่าเราจะนำไปใช้ในงานอะไรนะคะ ก็คือปรับใช้ได้เลย ไว้เป็นแนวทางนะคะ